อนคนชอบลงทุนต่อเลยนะครับ ลงทุนเทรดทอง ปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมมันจะมีมิจฉาชีพ ปลอมเพจ Facebook ขึ้นมา อ้างเป็นร้านทองชื่อดัง แล้วก็ไปหลอกเหยื่อ มีคนหลงเชื่อนะครับ มูลค่าทั้งขบวนการ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
อื้อฮือ
โอ้โฮ
เยอะมากคุณผู้ชมครับเนี่ยเพจปลอมนะที่ให้ดูตอนนี้ มันสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการที่ไปเอาชื่อร้านทองนะพูดได้แล้วแหละเนี่ยออโรล่า
ให้เหมือนให้เหมือนเลยใช่
ร้านนี้เขาไม่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชมครับ อ้างบอกว่าจะได้ผลกำไรสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หลายคนหลงเชื่อลงทุนเป็นล้านนะเอาเงินใส่ไป
อืม
สาม ล้าน พอถึงเวลาอยากจะถอนออกมาถอนไม่ได้
อา
และผู้ต้องหาเนี่ยทำกันเป็นขบวนการครับ คนจีนเป็นหัวหน้า คนไทยร่วมด้วย
คนไทยเป็นลูกน้อง
เออแล้วก็มาหลอกคนไทยด้วยกันเนี่ยแบ่งงานกันทำเอาบางกลุ่มก็ไปชักชวนเหยื่อมาลงทุน
อืม
บางกลุ่มนะครับ มีหน้าที่ในการยักย้ายถ่ายเทเงินในบัญชีผ่านบัญชีม้าอีก ยี่สิบสาม คน เมื่อวานนี้ครับมีการออกหมายจับผู้ต้องหา ห้าสิบ คน บุคคล ยี่สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศจับมาได้ ยี่สิบหก คน ของกลางเนี่ยโอ้โหมูลค่าเนี่ยสามสิบ ล้าน เงินสดเอ่ย สมุดบัญชีเอ่ย บุ๊กแบงค์นะครับ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือ แต่ถ้าไปตรวจสอบเงินหมุนเวียนทั้งระบบเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ
มีการออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด ห้าสิบ รายนะครับ ซึ่งตอนนี้จับได้แล้ว ยี่สิบหก รายนะครับ ข้อจุดที่ดีก็คือเราสามารถจับกลุ่มหัวหน้าแก๊งได้นะครับ ซึ่งเป็น คนสัญชาติจีนนะครับจำนวน สี่ คนนะครับ ซึ่งเป็นระดับหัวหน้านะครับ ในระดับคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีทั้งระดับสูง แล้วก็เป็นพวกบัญชีม้านะครับ ก็จับมาได้ทั้งหมด ยี่สิบหก คนนะครับ ยังเหลือที่ตามหาอยู่อีก ยี่สิบสี่ คน
ข้อหาหลักๆที่โดนก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับและมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
ร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะฮะข้อหาเหล่านี้
อา
ส่วนบริษัทออโรราดีไซน์จำกัดมหาชนครับ ร้านทองที่ถูกแอบอ้าง เมื่อวานนี้ออกแถลงการเลยนะฮะ แถลงการก็คือว่า
เราออกประกาศเนาะผ่านช่องทางของเราเอง
ทางร้านทองของเราทำหน้าที่ในการซื้อขายทองตามปกติเท่านั้น
นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook เว็บไซต์หรือไลน์ก็ตาม
ครับ
ไม่มีนโยบายชักชวนคนมาลงทุนเทรดหุ้นทองผ่านทางบริษัทครับ
ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทยกระดับมาตรการเพิ่มขึ้นคือ นอกจากช่วยลูกค้าแจ้งความ ทางบริษัทไม่มีนโยบายที่จะรวบรวมหรือว่าชักชวนให้ผู้คนมาลงทุนผ่านทางบริษัทเองเนี่ยเลยบริษัทเนี่ยทำธุรกรรมเพียงแค่การซื้อขายทรัพย์สินทองรูปพรรณเครื่องประดับของมีค่าทั่วไปตามปกติเท่านั้น หากลูกค้าท่านใดหรือผู้หลงเชื่อท่านใดเนี่ยคิดว่ามีโอกาสโดนหลอกลวงแล้วนะครับสามารถแจ้งมาที่ทีมทนายของทางบริษัทได้เลย ทางบริษัทเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็จะเตรียมตัวช่วยกันรวบรวมเคสเพื่อฟ้องร่วมกัน ทางบริษัทจะไม่ปล่อยผ่านคดีเหล่านี้เป็นอันขาดแล้วก็
โอ้เดี๋ยวจะช่วยบรรดาเหยื่อด้วยนะ
อืม
เพราะว่าอีกมุมหนึ่งบริษัทเขาก็เป็นผู้เสียหาย
น่ารักจัง
ถูกต้องอันเนี้ย
เนาะยังช่วยด้วย
ต้องเอามาเตือนเพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยคนดูช่องเราบางทีแบบอยู่บ้านไง
ค่ะ
แล้วก็หาช่องทางลงทุน
อยากลงทุนอืม
ปรากฏว่าอันนี้ต้องลงทุนแล้วก็ต้องรู้เท่าทันด้วยนะ
เขาบอกมันยิง
ครับ
Ad เยอะมากนะอะ
ใช่